วันนี้วันที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ของสงครามรัสเซีย-ยูเครน สมรภูมิรบยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างมากที่เมืองบัคมุตนะคะ ซึ่งเป็นเมืองทางตะวันออกของยูเครน มีกลุ่มนักรบรับจ้างก็คือกองกำลังรับจ้างของ รัสเซียนะคะ กองกำลังวากเนอร์ ซึ่งปักหลักต่อสู้กับกองกำลังรัสเซียอยู่ที่บริเวณเมืองนี้ระบุว่ายึดเมืองไว้ได้แล้ว และหมายความว่าพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครน โดยเฉพาะที่เมืองบัคมุตก็อยู่ในมือของรัสเซียหรือไม่ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ ทางวากเนอร์ออกมายืนยันแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ ยึดบัคมุตได้จริงเหรอคะ
ต้องดูนะครับว่าพื้นที่ที่ยึดได้เนี่ยคือส่วนไหน ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะคุณณัฐาเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเหมือนกันว่ายูเครนอาจจะถอนกำลังพลออกจากเมือง แต่ว่าผู้นำยูเครนเองก็ยืนยันว่าจะยังคงปักหลักเพื่อรับมือกับรัสเซียอยู่ในเวลานี้นะครับคุณผู้ชมครับการต่อสู้ในเมืองบักมุดยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากกลุ่มวากเนอร์กลุ่มทหารรับจ้างของรัสเซียรุกคืบเข้ามาจนสามารถปักหลักในพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองได้แล้วครับ เป็นภาพมุมสูงจากกลุ่ม Adam Tactic Group นะครับเผยภาพจากโดรนแสดงให้เห็นความเสียหายของอาคารบ้านเรือนในเมืองบักมุดหลังจากเมืองนี้ตกอยู่ภายใต้การต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างรัสเซียกับยูเครนตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ครับย้ำว่าจะไม่ถอนกำลังออกจากเมืองเพราะการสูญเสียเมืองนี้จะเปิดทางให้รัสเซียสามารถรุกคืบเข้ามาทางตะวันออกของยูเครนได้ทั้งหมด ด้านกองทัพยูเครนก็เริ่มสร้างแนวรบใหม่ทางทิศตะวันตกของเมืองบักมุดนะครับหลังจากกองทัพรัสเซียที่นำโดยวากเนอร์รุกเข้ามาเรื่อยๆปัจจุบันเมืองบักมุดมีพลเรือนเหลืออยู่ประมาณ สี่พัน คนจากจำนวนพลเรือนทั้งหมดในช่วงก่อนสงครามไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น คนครับ และวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากเยฟเกนี พรีโกซินผู้ก่อตั้งกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ออกมาเปิดเผยว่ากำลังพลสามารถยึดครองพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองได้ทั้งหมดแล้ว
Подразделения Ч В К «Вагнер» заняли всю восточную часть Бахмута. Все, что восточнее реки Бахмутка, полностью находится под контролем Ч В К «Вагнер».
คุณณัฐาคุณผู้ชมครับในช่วง สองถึงสาม วันนับจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายน่าจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยเพราะว่าผู้นำยูเครนเองก็ยังไม่ได้ยอมง่ายๆครับ
อีกด้านหนึ่งต้องจับตามองเรื่องการรั่วไหลของท่อ Nord Stream นะคะ เพราะว่ามีความคืบหน้าจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐที่ระบุว่ากลุ่มที่หนุนยูเครนน่าจะอยู่เบื้องหลัง แล้วจริงๆรัฐบาลยูเครนถือว่า อธิบายเรื่องนี้อย่างไรคะ
ทางรัฐบาลยูเครนออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้องนะครับทางหน่วยข่าวกรองสหรัฐเองก็อ้างว่าการตรวจสอบของหน่วยข่าวกรองไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างรัฐบาลยูเครนกับการก่อวินาศกรรมท่อส่งแก๊สนี้ครับการรั่วไหลของท่อส่งแก๊สเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนปีที่แล้วนะครับโดยจุดที่รั่วไหลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเขาพบว่ามีฟองอากาศผุดขึ้นมาในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรครับ ภาพฟองอากาศขนาดใหญ่ที่ผุดขึ้นในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของสวีเดนและเดนมาร์กกลางทะเลบอลติกกลายเป็นประเด็นกล่าวโทษกันไปมาระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้นะครับการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบรอยรั่วบนท่อส่งแก๊สรวมทั้งหมด สี่ จุดไม่ไกลจากเกาะบอนโฮมของเดนมาร์กในทะเลบอลติก โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากจะกระทบต่อเรื่องของความมั่นคงด้านพลังงานยังอาจก่ออันตรายครั้งใหญ่ต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โดยรอบด้วยเนื่องจากมีแก๊สมีเทนไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ตันลอยสู่ชั้นบรรยากาศ สหรัฐและนาโต้ระบุว่ารัสเซียเป็นฝ่ายระเบิดท่อส่งแก๊สของตัวเองครับในขณะที่หลายฝ่ายก็โต้แย้งว่ามันไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่รัสเซียจะยอมตัดท่อน้ำเลี้ยงของตัวเองแบบนี้ รัสเซียโต้กลับว่าชาติตะวันตกเองนั่นแหละที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีแล้วก็ออกมาเรียกร้องให้สหประชาชาติเร่งเปิดการสอบสวนเรื่องนี้อย่างอิสระนะครับข้อถกเถียงเกี่ยวกับผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีท่อส่งแก๊สกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งเมื่อหนังสือพิมพ์ The New York Times รายงานอ้างเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐว่ามีชาวยูเครนหรือชาวรัสเซียหรือคนทั้งสองสัญชาติที่มีแนวคิดต่อต้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินร่วมมือกันก่อวินาศกรรมท่อส่งแก๊สนอร์ดสตรีมแต่ไม่มีหลักฐานใดๆชี้ชัดว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้และเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลยูเครนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีในครั้งนี้ครับ โอเล็กซี เรสนิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนก็ออกมายืนยันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาว่ารัฐบาลยูเครนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อวินาศกรรมโจมตีท่อส่งแก๊ส
For me, it's a little bit strange story because it's not this story is nothing with us, and I think that investigation of uh, official uh, authorities will describe every details, because it's, it's like a compliment for our special forces, but this is not our uh, activity.
นอกจากข่าวกรองสหรัฐแล้วเยอรมนีก็บังเอิญไปพบความเคลื่อนไหวในตอนนี้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ตามแกะรอยจนพบผู้เชื่อมโยงกับการก่อเหตุในครั้งนี้ครับ รายงานเชิงสืบสวนของสื่อเยอรมนีระบุว่าผู้มีส่วนร่วมในการนำวัตถุระเบิดไปติดตั้งที่จุดเกิดเหตุ ได้ใช้พาสปอร์ตปลอมเช่าเรือยอชต์จากบริษัทในโปแลนด์ที่มีพลเมืองชาวยูเครนสองคนเป็นเจ้าของครับข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ Die Zeit สื่อของเยอรมนีรายงานว่าเรือเดินทางออกจากเมืองรอสต็อกของเยอรมนีเมื่อวันที่ หก กันยายน โดยเจ้าหน้าที่สอบสวนตรวจพบร่องรอยการของระเบิดบนโต๊ะตัวหนึ่งในเรือ หลังจากเรือลำนี้เดินทางกลับเข้ามาเทียบท่าในเวลาต่อมาครับ รัฐบาลสหรัฐเองก็คงจะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น้อยนะครับคุณผู้ชมหลังจากนักข่าวคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของรางวัลพูลิเซอร์ให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งครับ
A report, uh, that, uh, I think October fifteenth or
ซีโมเฮิร์ชนักข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนชาวอเมริกันวัยแปดสิบ
said, guess what?
ห้าปีเจ้าของรางวัลพูลิเซอร์ชี้ว่ากองทัพสหรัฐเองเนี่ยแหละครับที่อยู่เบื้องหลังการ
We looked at it.
ก่อวินาศกรรมท่อส่งแก๊สของรัสเซียโดยวิธีการของรัฐบาลสหรัฐก็คือส่งนักประดาน้ำในกองทัพเรือสหรัฐนำเอาวัตถุระเบิดไปติดตั้งด้วยการอาศัยการซ้อมรบของชาติสมาชิกนาโต้ในทะเลบอลติกเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเป็นฉากบังหน้า ขณะที่เครื่องบินลาดตระเวนของนอร์เวย์เป็นผู้จุดชนวนระเบิดหลังจากได้รับสัญญาณไฟเขียวจากประธานาธิบดีโจไบเดนให้ลงมือก่อเหตุได้ครับ สำหรับโครงการท่อส่งแก๊ส Nord Stream หนึ่ง และ Nord Stream สอง ก่อสร้างโดย Gazprom รัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียนะครับ Nord Stream หนึ่ง มีความยาว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ทำหน้าที่ลำเลียงแก๊สจากรัสเซียไปยังเยอรมนีปีละ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตร โดยรัสเซียสั่งระงับการส่งแก๊สให้ยุโรปผ่านท่อ Nord Stream หนึ่ง เพื่อดำเนินการซ่อมบำรุงประจำปีนี่เป็นให้เหตุผลของรัสเซียนะครับโดยเป็นการระงับการส่งแก๊สตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยายนปีที่แล้ว ส่วนท่อ Nord Stream สอง ยังไม่ได้เปิดใช้งานหลังจากการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าหยุดชะงักไปจากสงครามรัสเซีย-ยูเครนที่ปะทุขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีที่แล้วครับ ข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ก่อวินาศกรรมท่อส่งแก๊ส Nord Stream หนึ่ง ยังคงบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกให้ย่ำแย่มากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนสหประชาชาติจะเปิดการสอบสวนตามข้อเรียกร้องของรัสเซียหรือไม่ เรื่องนี้ยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปในระยะยาวด้วยนะครับ คุณณัฐาต้องรอดูว่าในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าจะมีการลงมติที่รัสเซียพยายามยื่นเสนอต่อคณะมนตรีความมั่นคงหรือไม่นะครับ แต่ว่าประเด็นนี้ก็ส่งผลกระทบต่อความไว้เนื้อเชื่อใจของรัสเซียกับชาติตะวันตกไม่น้อยทีเดียวนะครับ
แต่เรื่องท่อส่งก๊าซธรรมชาตินี้ก็คงจะเป็นปัญหากันไปอีกพักใหญ่เลยนะคะ โดยเฉพาะเมื่อสหรัฐและยูเครนก็พยายามที่จะกล่าวหาว่ารัสเซียใช้เรื่องก๊าซธรรมชาติเป็นอาวุธในการทำสงครามในครั้งนี้ด้วย
ถ้าดูในภาพรวมตอนนี้สงครามยูเครนรัสเซียนี่ไม่ได้กระทบต่อเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้กระทบต่อเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ